สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ มาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ นี่เลยครับ กินอยู่บ้านครับผมมานั่งกินอยู่บ้านครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับนะ ทอดไข่ ทอดหมูนะครับส้มตำนะครับ ของ ปลูกเองหลังบ้านครับ เอ่อพี่น้องครับ บ่รู้ว่าผมจะเฮ็ดจังไหนดีครับนี่ ซอยผมเด้อครับเด้อ ซอยเป็นกำลังใจผมนำนะครับนะ เอ่อตอนนี้นะครับ โควิด สิบเก้า มาแบบหลายแรงมากนะครับผมก็ อยากให้ฝาก อยากสิฝากเตือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับที่ออกไปข้างนอกนะครับกรุณาใส่แมสใส่หยังให้เรียบร้อยกันเด้อครับเด้อ คือว่าตอนนี้ของ เอ่ออินเดีย นะครับยังบ่ทันหนีจากบ้านเฮาอยู่นะครับ อันตรายมากนะครับตัวนี้ หมอน้ำซ้ำครับ เอ่อของ อันไหนวะ อืมแอฟริกาใต้เขามาเพิ่มอีกนะครับนะ นี่แห้งนักไปหนานะครับอยาก แชร์ความความรู้นะครับอยากแชร์ประสบการณ์นะครับเอ้ยโมเป็นประสบการณ์ครับอยากแชร์ไอ้ ความรู้สึกนะครับ ไปให้ทุกๆคนเบิ่งนะครับเจ้าผมสิพาลูกพาเมียไปดีอยู่ไสนะครับตอนนี้ครับ จังสิรอดนะครับนะ อันตรายมากนะครับอยู่ยากครับสังคมบ้านเฮาทุกมื้อนี้นะครับ ฝาก แชร์ไปนะครับนะ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับผู้ใดรู้สึกมีความรู้สึกจังใดนะครับนะคอมเมนต์มานะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมนะกดติดตามผมไว้นะครับ ว่าผมจะเป็นอย่างไรต่อไปว่าเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับคือตอนนี้ผมพาลูกพาเต่าผม หลบหลีกนะครับบ่ออกไปใส่มาใส่นะครับนะ เพราะว่าย่านตายนะครับนะ อันนี้มัน เขาตายจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็กำลัง รณรงค์ให้ไปฉีดวัคซีนนะครับ เอ่อ วัคซีนเพิ่นก็จักจังใดครับ ผมก็ยังบ่ทันกล้าไปฉีดด้วยกันนะครับนะ ผู้ใดมีความเห็นต่างจังใดก็คอมเมนต์มานะครับ อันนี้เป็นสิทธิของบุคส่วนบุคคลนะครับนะใครจะฉีดหรือบ่ฉีดนะครับนะ แต่ว่า วัคซีนมาบ่ทันฮอดแถวผมอยู่นะครับ ผมก็เลยคิดอยู่แล้วครับว่าผมยังบ่ทันกล้าไปฉีดคือกันนะครับนะ แต่ตอนนี้ย่านนะครับมีแต่ย่านครับย่านทุกอย่างเลยนะครับนะ โอเคครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมมื้อนี้นี่ มีเท่านี้ก่อนครับ อย่างนี้ก็ อย่าลืมส่งกำลังใจผมนำนะครับเด้อและผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเด้อ นะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับนะ ตอนนี้เฮาบ่มีธุระออกไปข้างนอก ออกไปซื้อหยังก็หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ใส่แมสใส่อะไรออกออกด้วยนะ เวลาออกนะครับนะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ